สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับรีวิวจักรยานนะครับ คราวนี้มันเป็นรีวิวแปลกแนวกันบ้างนะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมจะทำรีวิวเกี่ยวกับ จักรยานพับเป็นหลักเนอะ วันเนี้ยผมกลับมากับ รีวิวจักรยานเด็ก แต่ไม่ใช่จักรยานเด็กธรรมดา คุณพ่อยุค 90 แบบผมเนี่ยหรือแบบหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักนะครับผม มันคือ haro BMX ครับสำหรับตัว haro BMX เนี่ยคุณพ่อยุค 90 นะหลายท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็โตกลับมากับ BMX โตขึ้นมาก็ปั่น BMX เลย สมัยนู้นเนี่ยมีอะไรบ้างมี haro มี GT มีอะไรพวกนี้เนาะ เราโตมากับของพวกนี้ เราก็จะติดอยู่ของพวกนี้นะครับใครที่รู้จัก haro BMX แล้วเนี่ย คงจะชอบให้กับลูกให้เพื่อที่จะให้ลูกขี่พวก BMX พวกนี้ด้วยนะครับผมharo BMX ตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆกันเลยนะ ชึบ เอาออกมากันชึบ นี่ haro BMX ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Shader นะครับ Shader 16 นะครับผม Shader 16 เนี่ยก็แน่นอนล้อมา 16 นิ้วนะครับผม เบรกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคาลิเบอร์เป็นเบรกก้ามปูนะครับ ยางเนี่ยให้มาใหญ่เลยล่ะน่าจะ1น่าจะ2โอ้ 2.25 16คูณ 2.25 ก็เป็น BMX แท้ๆเลยล่ะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่เฟรมเหล็กนะครับผม เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียม นี่ที่ผมชอบมากตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดมีอย่างนี้คงเพลินอะ เป็น ฟองน้ำหุ้มนะครับเป็นหุ้มตัวหุ้มเฟรมมันดูแบบว่าดูเท่อะเหมือนกับสไตล์ที่ย้อนกลับไปใหม่นะครับ เนี่ยมีฟองน้ำหุ้มตรง stem มีตัวฟองน้ำหุ้มตรง เป็นแฮนด์ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ เบรกก็เป็นเบรกที่ค่อนข้างจริงๆแล้วค่อนข้างดีเลยนะไม่กอแก๊กเลย เบรกตัวนี้ดีเลยล่ะ ปลอกแฮนด์ก็เป็นสไตล์ BMX เลย มานะครับปลอกแฮนด์เป็นสไตล์ BMX มาเลยนะครับ มาดูตัวนี้กันบ้าง ขาจานนี่ ขาจานก็เป็นจานเลื้อยนะครับเป็นสไตล์ BMX แบบสมัยที่เราปั่นกันเลยล่ะครับ เป็นจานเลื้อย เบรกหลังเนี่ยจะเป็น V เบรกตัวเนี่ยจะเป็น2ระบบเนาะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ มีเขาเรียกว่าล้อข้างมาให้ ถ้าเกิดใครที่ปั่น2ล้อได้แล้วเนี่ยล้อข้างเราถอดออกไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้มันแค่ขันน็อตตัวนี้ออกได้เลยนะครับผม โซ่ก็เป็นซิงเกิล เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มนะสำหรับตัว เด็กเนี่ยแล้วก็ไซส์ขนาดพอดีกับเด็กมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเรื่อง มันจะปวดก้นปวดอะไรพวกนี้นะครับ เด็กสามารถที่จะได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูระบบเบรกให้ดู ชึบ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ย้อนกลับมาหน่อย เบรกเนี่ย เราสามารถที่ จะหมุนปกติธรรมดานะครับ ปั่นไปเรื่อยๆชึบ ฟรีอยู่ ปั่นถอยหลังเพื่อเบรกเนี่ยเดี๋ยวลองดู เนี่ยปั่นเนี้ยฟรีปั่นถอยหลังก็จะเบรกหยุดเลยนะครับเขาเรียกว่า coaster brake เนอะระบบนี้ มันจะเบรกหลังเนี่ยจะมีทั้ง ระบบเบรกที่ เราบีบเป็น V เบรกด้วยกับ coaster brake ด้วยสำหรับ น้องๆคนไหนที่ว่าเอ้ยมือยังไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่ากลัวจะกำเบรกไม่ถึง เราปั่นถอยหลังหยุดได้เลยนะครับ สำหรับตัว Haro Shader ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,600 บาท จะมา 3 สีเนอะตัวที่ดูอยู่เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็สีดำนะครับ ชอบตัวไหนก็มาจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับตัว Haro Shader 16 นิ้วนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะสำหรับตัว จักรยานเด็กที่ได้คุณภาพขนาดนี้แล้วก็ เป็นแบรนด์ของ Haro ด้วย อย่างที่บอกพอ คุณพ่อยุค 90 ต้องจัดนะครับ ติดต่อร้านมาได้นะครับ 0897600299 หรือติดต่อ Line ID Bike Garden BKK หรือไม่ส่ง message มาทาง Facebook ของร้านก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ